กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ มารีวิวครั้งที่สองนะคะ กับจำนวนพระนะคะที่ยังคงเหลืออยู่อีกประมาณ แปดเหรียญเก้าเหรียญนะคะ ซึ่งอาจารย์ยโสธราก็จะรีวิวให้เสร็จใน คลิปเดียวเลยนะคะ ซึ่งมี inbox เข้ามานะคะจากจังหวัดพิจิตรแล้วก็นครราชสีมาแล้วก็เชียงใหม่นะคะว่า อยากให้อาจารย์นะคะได้รีวิว เหรียญพระในครั้งก่อนอีกรอบหนึ่งได้ไหมนะคะ อยากให้รีวิวช้าๆนะคะ ให้รีวิวช้าๆนะคะ แล้วก็ให้เห็นภาพชัดๆนะคะ ซึ่งอาอาจารย์ยโสธราต้องกราบขอบพระคุณนะคะที่ท่านได้ inbox เข้ามาแล้วก็ติดตามนะคะ แล้วก็ได้กดติดตามนะคะ YouTube นะคะของอาจารย์ยโสธราไว้ในครั้งนี้ด้วยนะคะ อาจารย์ยโสธรานะคะ ออยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งเหรียญพระที่ได้มานี้นะคะ ก็ได้มาจากการเก็บ นะคะ อาจจะเด็กๆนะคะทำหล่นโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆ หรือไปตามบ้านนะคะ ไปตามบ้านไปตามชุมชนต่างๆ อย่างเงี้ย แล้วก็เขาก็เห็นเราไปอะไรไป เขาก็ให้เราอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ให้ให้ให้มา ก็ไม่รู้ว่าแท้ไม่แท้นะคะ อาจารย์ไม่ได้เกี่ยงนะคะ แต่เพียงว่า ถ้าเราจะเอาทิ้งเนี่ย <laughs> ถ้าพูดไปว่าเอาทิ้งเนี่ยนะคะ ก็เป็น เหรียญเหล่านี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของ ของสิ่งเคารพสูงสุดนะคะในศาสนาพุทธนะคะ แล้วก็เป็นตราราชลัญจกร เป็นตราสถูปเจดีย์นะคะ แล้วก็เป็น รูปเหรียญรูปเหมือนนะคะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่อุทิศตนไว้ในพระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ จนล้มหายตายจากนะคะกับ ผ้าเหลือง ซึ่ง ตามหลักการทางพุทธศาสนาเนี่ยว่าผู้ที่อุทิศตนในพระพุทธศาสนาแล้วก็ได้สิ้นชีพลงนะคะคาผ้ากาสาวพัสเนี่ยถือว่าเป็น บุคคลอันยอดเยี่ยมนะคะ ดังนั้นศิษยานุศิษย์ต่างๆนะคะ แต่ละที่เขาก็เลยได้ทำขึ้นมานะคะ เพื่อระลึกคุณนะคะ ระลึกถึงพระสังฆคุณ ระลึกถึงคุณธรรมของท่าน แล้วก็ระลึกถึง หลักธรรมคำสอนของท่าน แล้วก็การทำความดีไม่ว่าแต่จะเป็นในเรื่องของการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาต่างๆเหล่านี้นะคะ เมื่ออย่างเช่นอาจารย์อยู่จังหวัดสุรินทร์เนี่ย อาจารย์ก็มีเรียนหลวงปู่ดุลนะคะ จะแท้จะจะแท้จะปลอมจะอะไรอาจารย์ไม่ได้สนใจ แต่พอเราเราเห็นรูปหลวงปู่ดูลแล้ว เราก็จะสัมผัสได้ถึงคำสอนของท่านที่เน้นในเรื่องของจิตนะคะ ในเรื่องของการปล่อยวาง แล้วก็การเพ่งดูจิตนะคะ แล้วก็การเป็นอิสระ นะคะทางจิตเพื่อไม่ให้ตนเองเป็นทุกข์นั่นเองนะคะดังนั้นเหรียญเหล่านี้นะคะถ้าอาจารย์จะนำเอาไปทิ้งหรือว่าไม่ได้ให้ความสนใจเลยมันก็ดูค่อนข้างที่จะไม่ให้ความเคารพในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธนั่นเองนะคะอาจารย์ก็เลยได้นำมาร้อยนะคะแล้วก็เอาไว้ศึกษาเวลากินน้ำชงน้ำชากาแฟกาแฟอย่างเงี้ยเวลาเพื่อนๆมาบงมาบ้านเนี้ยอาจารย์ก็จะเอาวางไว้ในตู้อะไรอย่างเงี้ยเอาไว้สำหรับให้คนที่เขาชอบจริงๆเนี่ยเขาได้ศึกษาเขาดูโอ้ยอาจารย์มีพระไหนมาโน่นนี่นั่นโอ้ยอาจารย์อ่าขอบูชาเหรียญนี้ต่อได้ไหมอ่า เอาไปให้ลูกเนี่ยเหรียญเนี้ยรู้จักนะอยู่จังหวัดพิจิตรเหรียญนี้รู้จักอยู่เชียงใหม่เหรียญนี้รู้จักอยู่จังหวัดสุรินทร์เหรียญนี้รู้จักออยู่จังหวัดร้อยเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเขาก็จะเอาไปให้กับบุคคลที่ เขาต้องการเขาหาเขาอะไรอยู่เหมือนกันนะคะเขาก็ไม่ได้เกี่ยงว่าจะเป็นแท้จะเป็นปลอมจะเป็นถึงไม่ถึงแต่ว่าเวลาเขาเห็นแล้วเขาถูกชะตาดังนั้นการที่เห็นแล้วถูกชะตาเนี่ย นะเรียกว่าบุญสัมพันธ์เนาะเรียกว่าบุญสัมพันธ์เมื่อนำไปครอบครองสักการะบูชาแล้วก็อาศัยพลังจิตจากความเชื่อที่เราให้ความเชื่อมั่นแล้วก็สวดมนต์และทำความดีเดินตามทางถูกต้อง เหรียญพระทุกรูปย่อมย่อมเกิดพุทธานุภาพสังฆานุภาพอยู่แล้วนะคะย่อมให้การคุ้มครองรักษา กับผู้ที่ครอบครองอยู่แล้วนะคะ ยิ่งถ้าได้เหรียญแท้ๆด้วยเนี่ยที่ว่า อย่างเช่นเหรียญหลวงปู่ดุลนะคะที่เป็นแท้ความหมายของคำว่าแท้ก็คือถึงในสมัยของท่านนะคะท่านอนุญาตให้สร้างหรือ ผู้ที่จัดสร้างขออนุญาตจากท่านแล้วก็ท่านเป็นผู้ที่อธิษฐานจิตแล้วก็แผ่เมตตานะให้ผู้ที่ไปคุ้มครองให้ผู้ที่ไปครอบครองเนี่ยได้เกิดความปลอดภัยเกิดโชคเกิดลาภนะคะตามแต่ละปุญญาธิการกฤษฎาภินิหารของการบำเพ็ญเพียรของแต่ละองค์แต่ละท่านนะคะมาว่าท่านมีความเชี่ยวชาญนะคะมีความชำนาญแล้วก็มีบุญ ในด้านใดอย่างเช่นพระศิวลีเนี่ยก็ในด้านโชคลาภเนาะอ่าแล้วก็พระสังกัจจายนะก็ในด้านของความเป็นรูปงามเสน่ห์เมตตามหานิยมแล้วก็ของความเป็นผู้มั่งคั่งร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุขนะคะเป็นเท้าเธอเป็นลูกท่านหลานเธอนะคะพระฉิมพลีก็ ของการบริจาคทานแล้วก็ของการสั่งสมบุญญาบารมีดังนั้นพระทั้งสามองค์นี้เขาก็เลยมีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีกรรมในเรื่องของการบำเพ็ญทานมาอย่างยิ่งยวดดังนั้นเวลาเราได้กราบไหว้สักการะบูชาขอพรตั้งจิตอธิษฐานนะคะ สิ่งที่เรามุ่งหวังในเรื่องของความ มีโชคลาภในด้านของความสักการะในด้านของลาภสักการะหรืออะไรต่างๆก็ก็เกิดขึ้นกับเรา นะคะได้นะคะแต่เราก็ต้องบริจาคทานตามเส้นทางกรรมของตามทางตามทางท่านด้วยอย่างนั้นอย่างเช่นครูบาอาจารย์เนี่ยบางท่านสายเหนียวอย่างเงี้ยบางท่านสายเมตตามหานิยมอย่างเงี้ยค่ะบางท่านก็ได้สมาธิระดับสูงอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเอาไปทำมาหากินแล้วก็เกิดความร่ำรวยนะคะเกิดความแคล้วคลาดปลอดภัยกับผู้ประกอบการต่างๆดังนั้นผู้ที่ ยังอาศัยนะคะเครื่องรางแล้วก็ยังอาศัยพลังจิตจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์เขาก็จะแสวงหากันลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็หมดไปหกนาทีแล้วอาจารย์ก็ยังเดี๋ยวอาจารย์จะต้องมารีวิวในเรื่องของ กฤดาภินิหารหรือพลังจากเหรียญต่างๆว่า มีความสำคัญอย่างไรนะคะอันนี้เหรียญแรกเนาะเหรียญแรกนะคะก็จะเป็น <coughs> จะเป็นพระประธานนะคะจะเป็นพระประธานเดี๋ยวเราต้องไปดูข้างหน้าอันนี้ข้างหน้านะคะก็จะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะสวยงามนะพระพุทธชินราชเนี่ยถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีพระพักตร์และก็พระวรกายเนี่ยสวยงามที่สุดในประเทศไทยนะคะ โอเคนะอาจารย์ตั้งอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมเนาะนะคะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะคะก็จะเป็นหลวงปู่นะคะพระอาจารย์ทองใบนะคะพระอาจารย์ทองใบอันนี้อยู่กรุงเทพนะคะใครเป็นศิษยานุศิษย์อยู่ทางกรุงเทพเอ่ยนะคะมาอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ได้อย่างไรเห็นไหมคะว่าเหรียญเหล่านี้นะมันไปตามเจ้าของนะคะไปตามบุญสัมพันธ์นะคะฉะนั้นเหรียญพระแต่ละเหรียญเนี่ยมีเทพเทวดาคุ้มครองรักษาอยู่เนาะมีเทพมีเทวดารักษาอยู่ดังนั้นใครมีบุญสัมพันธ์ก็ได้ไปนะคะเนาะ ค่ะอันนี้เป็นพระศรีนะคะเป็นพระศรีจตุรงค์นะคะพระศรีจตุรงค์ดงหมันน่าจะเป็นพระประธานนะคะที่อยู่ใกล้ๆที่ของอาจารย์พักอยู่นี่เองเนาะค่ะก็จะเป็นพระประธานที่ถูกสร้างขึ้นมาในพระอุโบสถนะคะแล้วก็ สร้างเป็นรูปเคารพนะคะแล้วก็ในการสร้างนะคะของวัดดงมันตำบลคอโคอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะเวลาสร้างนะคะทีนี้ก็วันที่สิบเอ็ดถึงสิบห้านะคะเมษายนนะคะพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะคะในช่วงนั้นในการสมโภชแล้วก็เหรียญนี้ก็ได้ถูกกันจัดสร้างขึ้นมานะคะเพื่อให้ผู้ที่มาร่วมบุญเนี่ยก็ได้นำไป ให้ เหมือนลักษณะเป็นพระของขวัญเนาะเป็นพระของฝากว่างั้นเถอะนะคะนะคะอยู่จังหวัดสุรินทร์เรานี่เองนะคะเหรียญต่อไปนะคะเหรียญต่อไปอันนี้อันนี้สวยสร้างคู่กันอันนี้ออกแบบได้สวยนะ ค่ะรุ่นพ่อรุ่นแม่นะคะพระครูศรีลานุยุตนะคะรุ่นแรกด้วยนะคะผ่านการใช้มาแล้วนะแต่รูปแบบของการทำเหรียญเนี่ยอาจารย์ว่าสวยนะเป็นวงรีค่อนข้างที่จะสวยนะคะเป็นการระลึกถึง อ่าเป็นคำว่าพ่อกับแม่เนี่ยเป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะนะคะใครได้คำนี้ไปก็ถือว่าได้เคารพบูชาทั้งพ่อทั้งแม่ของตนเองด้วยนะคะมาดูด้านหลังกัน นะคะยี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนี่เองนะคะ วัดพันศรีนะคะตำบลจารพัฒน์อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์อันนี้ก็มีแถวหมู่บ้านเนี่ยเขาหากันอยู่นะแถวแถวจารพัฒน์เนี่ยเขาก็จะศรัทธาหลวงปู่ทั้งสองรูปนี่มากนะคะเพราะท่านมีจริยวัตรที่งดงามแล้วก็ เอ่อ ท่านสร้างสรรค์ประโยชน์ให้กับชุมชนสังคมมากนะคะ แล้วก็ท่านก็ถือว่าเป็น อ่า พระ อ่า พระสงฆ์นะคะ ที่เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่ในแถบนั้นนะคะ ดังนั้น อ่า ลูกหลานรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็จะ อ่า หากัน นะคะ ในแถบแถบบ้านของตนเองมีไว้ครอบครองบางทีลูกหลานติดติดทหาร ติดตำรวจอะไรลักษณะอย่างนี้เนาะ วัดอุทุมพรนะคะ หลวงปู่ริมรัตนมุนีนะคะ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะคะ หลวงปู่ริมเนี่ยถือว่าเป็น พระเกจิอาจารย์นะคะ ตามตามหลวงปู่หงนะ ตามตามหลวงปู่คีนะคะ แต่นี้หลวงปู่ริมเนี่ยท่านถือว่าท่านแยกกายทิพย์ได้นะคะ ท่านเดินบนน้ำก็ได้นะคะ แล้วก็ท่านล่องหนหายตัว ดังนั้นมีชาวจีน ในแถบจังหวัดสุรินทร์เนี่ยศรัทธาเลื่อมใสท่านมากนะคะ ก็จะไปเดินตามท่าน ถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีวาจาสิทธิ์ เป็นคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นคำพูดของท่านนี่ศักดิ์สิทธิ์มาก ชาวจีนเนี่ยนะคะ เวลาใครตกทุกข์ได้ยากหรือลำบากอย่างไรเนี่ย ท่านก็บอกว่า เอ่อ กลับไปนี้ขอให้รวยนะคะ แค่วันหนึ่งสองวันนะคะ กลับไปเนี่ย เวลาหวยออกเนี่ย หยิบจับอะไรเนี่ยก็ถูกหวยกันสะบั้นหันแหลกกันนะคะ ก็จนถึงว่า เปลี่ยนจากคนยากจนเนี่ยกลายเป็นคนที่ร่ำรวย สามารถเป็นเปิดโรงสีได้ สามารถเปิดห้างร้านของตนเองได้ ฉะนั้น ชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็เลยจะนับถือหลวงปู่ริมรัตนมุนีนะคะ ในนามพระเกจิอาจารย์ในสายผู้มีวาจาสิทธิ์นะคะ ผู้มีวาจาสิทธิ์นะคะ ตามที่อาจารย์ได้ศึกษามาเนี่ย ท่านเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ เป็นสายมหานิกายนะคะ แต่ว่าท่านปฏิบัติเน้นสมาธิภาวนานะคะ อันนี้ถ้าเป็นเหรียญถึงนี่เขาก็จะหากันมากทีเดียวนะคะ ส่วนมากก็จะแขวนไว้กับรถ ตามที่อาจารย์เคยได้ยินนี่ก็คือเขาจะแขวนไว้ในรถเนี่ย เวลารถจะถูกทุบถูกอะไรเนี่ย ก็จะมองเห็นคนอยู่ในรถนะ ต่างๆนะ เนี่ยหลวงปู่ริมเนี่ยนะ ค่ะ แล้วก็รถที่จะถูกขโมย ถูก อะไรเนี่ยนะคะ ที่จะถูกปล้นถูกทุบถูกอะไรต่างๆเนี่ยก็จะรอดพ้นปลอดภัย ดังนั้นเขาบอกว่ามีหลวงปู่ริมไว้กับรถเนี่ย รถก็จะปลอดภัยนะคะ ก็จะไม่ ไม่มีเพศภัยใดๆเกิดขึ้นกับรถกับเรือ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็สามารถหามาไว้ในรถก็ดีเหมือนกันนะคะ เห็นคนเขาเล่าลือกัน เขาบอกว่าเออ ก็รอดพ้นจากมือโจรเนาะ ยิ่งแต่ทุกวันเนี่ยเศรษฐกิจโควิด สิบเก้า ย่ำแย่ด้วยนะคะ พวกคน อ่า เข็นฆ่ากันกินนะคะ ปล้นกันสะบั้นหันแหลกนะคะ ฉะนั้นมีเอาไว้ก็อุ่นใจ อันนี้เหรียญนี้สวยเนาะค่ะ หลวงปู่ปุ่นนะคะ วัดดงกลางจังหวัดพิจิตรนะคะ ถ้า อ่า ออกชื่อผิดเนี่ยก็ขอประทานอภัยด้วยนะคะ อ่า เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้รู้จักพระเลยนะคะ แต่พอดีว่ามีพระ <laughs> มีพระนะคะมาก็เลยเอออยากรีวิวเก็บไว้เป็นสตอรี่ของตัวเองนะคะใครเข้ามาก็บอกว่าโอ้อาจารย์ยโสธรามีพระรูปนี้ด้วยเหรอนะคะกำลังหาอยู่เลย inbox เข้ามาได้นะคะยินดีส่งให้เนาะนะคะจะได้ไปอยู่กับคนผู้มีบุญผู้มีความศรัทธานะคะในพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะเพราะว่าอาจารย์อยู่จังหวัดสุรินทร์อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าโอ้หลวงปู่ปุ่นเป็นใครนะฮะท่านเป็นพระอยู่จังหวัดพิจิตรมาจากไหนอะไรยังไงแบบไหนบางทีที่นู่นเขาศรัทธาเลื่อมใสกันมากๆอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้รู้นะคะมีตาหามีเวมาเราก็ไม่รู้บางทีเขาอาจจะหากันอยากให้ลูกเขาได้ใส่ไปทหารได้ใส่ไปตำรวจอย่างนี้นะคะ ก็เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เป็นพระที่เขาหาด้วยเนี่ยอาจารย์ก็ยินดีที่จะส่งให้นะคะแล้วก็หลวงปู่เตี้ยงนะคะวัดดงกลางอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะคะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะ ค่ะ เนี่ย ผ่านการใช้มานิดนึงนะคะผ่านการใช้มานิดนึงถ้าเราไปเลี่ยมนะคะถ้าเราไปเลี่ยมไว้สวยๆ ถ้าเราไปเลี่ยมไว้สวยๆเนี่ยก็ เลี่ยมพลาสติกเก็บไว้ก็ไม่มีปัญหานะคะ ก็ยังคงรูปเดิมมีตามีจมูกมีปากนะคะก็ดูแล้วขลังดีนะคะถ้าดูไปแล้วนี่เป็นสายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ที่เราดูแล้วเรารู้สึกว่าเย็นนะคะท่านเย็นแล้วก็จะเน้นในเรื่องของ ของของความเมตตามหานิยมความอยู่รอดปลอดภัยนะใครมีหลวงปู่ทั้งสองพระองค์นี้ไว้ก็จะรู้สึกว่าอุ่นใจฉะนั้นจังหวัดพิจิตรเขาก็จะตามหากันหรือเขาก็จะเก็บเอาไว้นะในบ้านในเรือนของเขานะคะอันนี้เป็น สัญลักษณ์นะคะของพระศรีอริยะนะคะหรือพระศรีอริยะเมตไตรนะคะตอนนี้ท่านดำรง สถานะเป็นพระบรมโพธิสัตว์นะคะเนาะเป็นพระโพธิสัตว์นะคะเป็นผู้ที่กำลังแสวงบุญบารมีอยู่นะคะซึ่ง ตามทานคติของชาวพุทธนะคะก็จะมีความเชื่อว่าในอนาคตการนะคะเมื่อพุทธศาสนานี้ได้เสื่อมลงนะคะก็จะ ว่างเว้นนะคะอยู่อีกหลายยุคอยู่นะคะแล้วท่านก็จะลงมาโปรดนะคะในนามของพระพุทธเจ้านะคะพระองค์ที่ห้าในภัทรกัปนี้นะคะหลังจากที่หมดตามพระกัปนี้แล้วนะคะก็จะว่างเว้นอีกมากมายนะคะ กว่าจะมีพระพุทธเจ้าลงมาตรัสรู้ดังนั้น มนุษย์เราก็จะเข็นฆ่ากันกินกันใช้กันอยู่นะคะดังนั้น สร้างบุญบารมีเยอะๆนะคะสร้างบุญบารมีเยอะๆนะคะจะได้ เกิดทันพระองค์ท่านนะคะแล้วก็จะได้ รู้สึกว่า จะได้เกิดในยุคของพระศรีอริยเมตไตรเนาะค่ะอันนี้รุ่นหนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะวัดโพทองตำบลนาทุ่งอำเภอสวรรคโลกนะคะจังหวัดสุโขทัยนะถ้าแถบนู้นเขาจะสร้างพระดีนะคะมีพิธีพุทธาภิเษกอธิษฐานจิตนะคะบวงสรวงเทวดาดังนั้นการสร้างพระเนี่ยสิ่งที่จะทำให้พระเนี่ยเกิดความศักดิ์สิทธิ์มีกฤษดาภินิหารค่อนข้างสูงเนี่ย จะต้องเลือกนะคะเลือก เอ่อ เลือกฤกษ์ยามนะคะ วันฤกษ์ยามนะคะ ช่วงระยะเวลาในการประกอบพิธีนะคะ แล้วก็มีการเชิญทวยเทพนะคะ บอกกล่าวทวยเทพนะคะ ว่ามีพิธีบวงสรวงนะคะ เพื่อเชิญทวยเทพให้มาร่วมอธิษฐานจิตประสิทธิ์ประสาทพร แล้วก็จะประจำองค์พระต่างๆ ก็จะเกิดความศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ดังนั้นพระที่จะเกิดความศักดิ์สิทธิ์ได้เพราะว่ามีเทวดารักษา แต่ว่าพุทธานุภาพของพระพุทธเจ้านะมีมากมายอยู่แล้ว ดังนั้น เหรียญหนึ่งที่จะเป็นเหรียญเฉยๆเนี่ยนะคะ เป็นเหรียญโลหะเฉยๆเนี่ยก็จะไม่เกิดความศักดิ์สิทธิ์ใดๆ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่มีทวยเทพหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสถิตอยู่ การที่เราห้อยพระ เหรียญเหล่านี้ไปนะคะ ก็จะเกิดพลังในการคุ้มครองรักษาเราเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้พระพุทธชินวัตรนะคะ พระพุทธชินวัตรนะคะ ปางมารวิชัยนะคะเนาะ ค่ะ ก็จะเป็นหลวงพ่อใหญ่นะ พระประธานวัดศาลาลอยจังหวัดสุรินทร์นะคะ เสด็จประธานสัญญาบัตรพัดยศวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นานมากเลยนะคะ อ่า นานมากเลยนะคะ ก็จะเป็นของวัดของหลวงพ่อธรรมโมลีนะคะ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบเอ็ด นะคะ ท่านเป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตสุรินทร์ด้วยนะคะ ท่านก็ถือว่าเป็นพระเถระรูปหนึ่งที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ เป็น มิ่งขวัญของชาวจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะ อันนี้หลวงพ่อ อ่า หลวงพ่อพระสมุหสมบูรณ์นะคะ อืมนะคะโอเคดูเนาะ ด้านหลังวัดโพทองนะคะ จังหวัดปราจีนบุรี ตำบล โคกปี่คล้องนะคะ อำเภอสระแก้วนะคะ เป็นยัน <coughs> เป็นยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ แล้วก็ลักษณะยันนี้ก็จะเป็นยันกันภัยนะคะ กันภัยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนมาก <coughs> ยันที่นำมาใช้นะคะ ด้านหลังของพระนี่ก็มักจะเป็นคำย่อของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะคะ แล้วก็ ป้องกันเพศภัย แล้วก็อันตรายต่างๆ อันนี้หลวงพ่อคูณปริสุทโธ นะคะ <coughs> ที่มีความโด่งดังไปทั่วประเทศนะคะ <coughs> แต่ละบ้านต้องมีไว้บูชาสักการะนะคะ ลูกหลานเขาก็จะใส่ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ อันนี้รุ่นเสาห้าคูณทวีเหลือกินเหลือใช้ สองพันห้าร้อยสามสิบหก วัดบ้านไร่ด่านขุนทดนะคะ อืม ค่ะ ขอยุติการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ กราบขอบพระคุณกราบสวัสดีค่ะ มาเจอกันใหม่นะคะ